เธอโยนมันใส่ลงไปในถังขยะได้เปล่า ง่ายจะตาย ดูแล้วเรียนรู้ไว้ซะ สิบสิบไปเลยจ้า ว้าว เธอโยนโดยไม่ได้มองเลยเลยอ่ะ ฉันก็อยากทำได้แบบนั้นเหมือนกันนะ โอเค งั้นลองใกล้ขึ้นหน่อยดีกว่า แหม ฉันว่าฉันต้องเล็งให้ดีหน่อยนะ เรียบร้อย ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย นี่เจ้ากระป๋องจอมซน นี่มันเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์หรอ ฉันนี่มันโชคดีจังเลยนะ อืม ผมได้กลิ่นของมีค่า คุณต้องการอะไรดีครับ เอาทุกอย่างไปเลยจ้า ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ของคุณ ช็อกโกแลตด้วยไหมครับ เอาขนมไปด้วยเลย แล้วอย่าลืมเอาป๊อปคอร์นไปนะครับ สาวแสนโชคร้ายอย่างเอเลนจะโชคดีแล้วจริงๆหรอ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันแบงค์ปลอมนี่นะ เธอแอบเอาแบงค์ปลอมมาใช้ครับ ผู้หญิงคนนั้นหลอกผมครับ เธอเป็นขโมย จับเธอไปเลยครับ ไม่หรอก ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม เอเลนก็ยังคงโชคร้ายเหมือนเดิมนั่นแหละ ขอป๊อปคอร์นถังหนึ่งจ้ะ ได้เลยครับ ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีตอนเที่ยง ขอป๊อปคอร์นหน่อยจ้า ว้าว แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ของฉันเหรอ ทำไมล่ะครับ ก็เหรียญของคุณใหญ่ขนาดนั้น ป๊อปคอร์นก็ต้องใหญ่แบบนี้แหละ ทุกคน เราต้องมาฝึกกันหน่อยแล้วล่ะชโย พวกเราพร้อมแล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ตอนนี้เรามาทำอะไรหนุกๆกันดีกว่า ไม่ เอเลน ห้ามผสมแบบนั้นนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เอ้ย อะไรเนี่ย หืม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันอยากได้ดินสอสักหน่อย ดูเหมือนว่าด้วยความโชคดีของอแมนดา ทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร อแมนดา เธอทำอะไรของเธออะเดี๋ยวนายก็ได้เห็นเองแหละ คุณแซนเดอร์ ใส่ sour cream ลงไปนิดหน่อย เยี่ยมไปเลยล่ะ นี่มันสูตรอะไรกันนะ นี่มันสูตรทำทองคำแท้ไงล่ะจ๊ะ สงสัยจะต้องขอบคุณแอปเปิลอันนี้แหละ บางทีมันอาจจะช่วยทำอะไรอร่อยๆได้นะ ส่งมันมานี่เลยนะ ลืมเรื่องอาหารไปเลย ฉันอยากได้เพชรวิบวับ เฮ้อ วันนี้มันช่างเป็นวันที่สวยงามจังเลย ฉันชวนเพื่อนออกมาเดินเล่นดีกว่า อู้ โชคดีนะเนี่ยที่ไม่แตกอะอะไรอะทำไมฉันขยับไม่ได้อะฉันติดอะนี่พ่อหนุ่ม ช่วยฉันที ฉันลุกไม่ขึ้นน่ะ ก็แน่นอนคุณต้องลุกไม่ขึ้นอยู่แล้วล่ะครับ คุณนั่งลงไปบนสีที่ยังไม่แห้งเลย นายช่วยหยิบโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยได้ไหม อันนี้เหรอครับ อันเนี้ยเจ๋งไปเลยนะ น่าจะขายได้ด้วยแหละ ขอบคุณนะครับ ไม่นะไม่ เดี๋ยวก่อน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที โอ้ นายนี่มันคนหลอกลวง แต่ดูเหมือนว่าความโชคดีของอแมนดาจะอยู่กับเธอเสมอ วันนี้ฉันสวยจังเลยนะ โอ้ไม่นะ ฉันทำจอมันแตกแล้วอะอันนี้ของคุณหรือเปล่าครับ มันแตกง่ายมากเลยเนาะ ใช่ มันพังแล้วล่ะครับ ว้าว คุณสวยมากเลยอะนี่ของคุณครับ จริงเหรอจ๊ะ ใช่ครับ อันไหนที่ทำให้คุณมีความสุข เดี๋ยวผมให้หมดเลย โชคดีจังที่คุณผ่านมาแถวนี้ ขอบคุณนะคะ ได้โปรดแต่งงานกับผมนะครับ อะไรนะ เออ ขอโทษทีนะจ๊ะ ฉันแต่งแล้วล่ะ ขอโทษนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ใช่ดูเหมือนว่าคราวนี้อแมนดาจะโชคดีอีกแล้วล่ะ นี่อแมนดาเรามาเล่นเกม Twitter กันดีไหม อืมไอเดียนี้เจ๋งไปเลยฉันก็อยากเล่นเหมือนกันเรามาเล่นกันเลยไหมหมุนลูกศรได้เลยจ้า งั้นขาขวาไปที่สีฟ้าตรงนั้นเหรอตอนนี้ขาซ้ายไปที่สีเหลือง เรียบร้อยต่อเลย ขาขวาไปที่สีฟ้า ขาซ้ายไปที่สีเหลือง อ้าวเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยโอเคฉันเบื่อแล้วล่ะงั้นเรามาสลับตำแหน่งกันนะเอาที่หมุนติ้วๆไปเลยตอนนี้เธอเป็นกรรมการเดี๋ยวฉันเองพร้อมที่จะแพ้หรือยังจ๊ะขาซ้ายไปที่สีฟ้าแล้วขาขวาก็ไปที่สีฟ้าเหมือนกันดูเหมือนว่าตอนเล่นเกมเนี้ยเอเลนจะไม่ได้โชคดีเท่าอแมนด้านะหวัดดีจ้าอ๋อจะซื้อเสื้อเหรอจ๊ะโอ้ไม่นะช่วยฉันด้วยอแมนด้า ฉันสั่งครัวซองสุดพิเศษมาด้วยแหละ มันมีไส้เยอะมากเลยนะเอเลนฉันหนาวอ่ะโอ้ฉันอยากได้อะไรมาห่มสักหน่อยอ่ะ ที่นี่มันหนาวมากเลย เอานี่ไปเลย เพื่อนๆของฉันทุกคนชอบกินครัวซองอันนี้มากเลยนะ สวัสดีตอนเที่ยงครับนี่ครัวซองของคุณครับหยุดขยับได้แล้วนะคุณโคมไฟจอมซนขอบคุณจ้าทานให้อร่อยนะครับแล้วคราวหลังสั่งใหม่นะครับได้เลยมันหอมมากเลยอ่ะฉันน้ำลายไหลไปหมดแล้วเนี่ย นายอุ่นมากเลยล่ะที่รักนี่ทำไมรสชาติมันแปลกๆนะทำไมมันไม่มีไส้อ่ะ โอ้ใช่เลยเอเลนพูดถูก ฉันสั่งครัวซองไส้วานิลานะ ดูเหมือนว่าครัวซองอันนี้จะมีไส้เยอะมากเลยล่ะของฉันไม่เห็นจะมีเลยนี่แหละที่มันเรียกว่าความสุข ขนาดครัวซองที่ฉันชอบยังทรยศฉันเลยเหรอเนี่ย นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ทำไมฉันโชคร้ายอีกแล้วนะโอ้เธอทำอะไรของเธอเนี่ยอแมนด้านี่มันไม่ตลกเลยนะตอนนี้เดี๋ยวฉันจะโพสต์รูปนี้ลงไปแล้วทุกคนจะได้รู้ว่าเธอกินเหมือนหมูแค่ไหนหยุดเลยนะว่าแต่เธอรู้อะไรไหมจะโพสต์ก็โพสต์ไปเลยฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละสวัสดีตอนเที่ยงครับคุณอแมนด้าบริษัทของเราขอเชิญให้คุณไปเป็น brand ambassador นะครับคุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดเลยครับและนี่ค่าจ้างก้อนแรกของคุณนะครับ ฮะเธอเห็นอะไรไหมล่ะฉันโชคดีอีกแล้ว งั้นก็ได้ สักวันหนึ่งฉันก็ต้องได้เป็นเหมือนกัน ฉันรักแมวมากเลยโอ้ไม่นะเอาอีกแล้วทำไมกระดาษต้องมาหมดตอนที่ฉันเข้าห้องน้ำด้วยนะไม่ยุติธรรมเลยอะ อีกแล้ว นี่มันคำสาปกระดาษทิชชู่หรือไง โชคดีนะเนี่ยที่คราวนี้ฉันอ่านหนังสืออยู่อะ โอ้สบายจังแถมตอนนี้กลิ่นก็หอมมากด้วย สุดท้ายฉันก็โชคดีสักทียังเหลืออยู่ม้วนใหญ่เลย นี่อะไรของเธอเนี่ยส่งทิชชู่ฉันคืนมาเลยนะ โถเอ้ยเหลือแค่แผ่นเดียวเนี่ยนะฉันเอากระดาษทิชชู่มาเองก็ได้ตอนนี้ฉันต้องมีกระดาษทิชชู่ใช้แน่นอนฉันใช้คนเดียวหมดนี่แหละไอ้เช็ดหนีเร็วเดี๋ยวก่อนสิทุกคนนี่ฉันเองเอเลนช่วยฉันด้วยสิ ถ้าดูจากท่าทางของเอเลนแล้วนะ ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้สาวๆจะมีสอบกันล่ะ แต่ทำไมอแมนด้าไม่อ่านหนังสือเหมือนเพื่อนของเธอนะ เธอดูไม่ได้สนใจเลย สงสัยเธออาจจะใช้ความโชคดีของเธออีกแล้วมั้ง ฉันต้องอ่านอันนี้เพิ่มสักหน่อย โอ้ไม่นะ ฉันตื่นสายเหรอเนี่ย ต้องรีบแล้วล่ะ ต้องไปให้ทัน สวัสดีค่ะคุณกรีน ขอโทษนะคะที่หนูมาสาย ขอข้อสอบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เธอเหลืออีกห้านาทีก่อนที่คาบนี้จะหมดเวลานะ โชคดีก็แล้วกัน สงสัยว่าคุณกรีนจะไม่รู้เลยว่าความโชคดีไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเอเลนเลยล่ะ จริงจังปะเนี่ย อแมนด้า ฉันขอยืมดินสอของเธอหน่อยได้ไหม โทษทีนะ ฉันมีอันเดียวอะ เอเลน เอาดินสอนี่ไป แล้วก็รีบทำเขาล่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใช่ ดูเหมือนว่าอแมนด้าจะใช้ความโชคดีของเธออีกแล้วล่ะ อยากรู้จังว่าคราวนี้โชคจะช่วยฉันไหมนะ บางทีมันอาจจะช่วยฉันบ้างก็ได้โอ้ฉันลองทำบ้างดีกว่า เอเลนทำตามเขาไม่ได้หรอกนะ เธอไม่ใช่สาวโชคดีซะหน่อย โอเค ไหนมาดูกันหน่อยสิ อแมนด้า ยินดีด้วยนะ เธอได้ A สำหรับเธอนะเอเลน ฉันก็มีเกรดมาให้เธอเหมือนกัน เอาไปเลย แล้วอย่าลืมทำความสะอาดโต๊ะนี้ด้วยนะ F หรอ แล้วฉันจะอ่านเตรียมสอบมาตั้งนานทำไมล่ะเนี่ย ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆใช่ไหม งั้นอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะ โอ้นั่นมันเทเลอร์นี่นา เขาหล่อมากเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ รู้แล้วว่าจะทำให้เขาสนใจฉันได้ยังไง เขาต้องตกเป็นของฉันแน่ๆ หมากฝรั่งเนี่ยนะ เธอล้อเล่นปะเนี่ย มันจะไป work ได้ไงอะดูแล้วเรียนรู้ไว้ซะ โอ้คุณสวยมากเลย ผมรู้สึกว่ามีอะไรพิเศษที่เกิดขึ้นกับเราสองคนละ ใช่ ฉันก็เหมือนกันค่ะ หัวใจของผมเป็นของคุณไปหมดแล้วครับสุดสวย พวกเราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆเลย คุณจะเป็นแฟนผมไหมครับ แน่นอนสิคะ อะไรอ่ะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะ ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ แค่ต้องทำให้เวอร์กว่านิดหน่อย เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู หวังว่าฟันฉันจะไม่ผุนะ ดูเหมือนว่าเทเลอร์จะตกหลุมรักอแมนด้าหัวปักหัวปำไม่เหลือโอกาสให้เอเลนเลยล่ะ มาดูกันหน่อยซิว่าจะเป็นยังไง นั่นมันอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะทำเกินไปหน่อยนะ มันระเบิดตูมเลยล่ะ แบบนี้เขาจะสนใจเธอจริงๆหรอ เขาหัวเราะเธอกันหมดแล้ว เธอทำอะไรของเธอ แบบนั้นมันล้างออกยากมากแน่เลย หวัดดีมาร์คหวัดดีครับสาวๆ ไหนเรามาลองดูหน่อยสิหนึ่ง สองสามอแมนด้า เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ อ่ะความสวยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ ดูเหมือนว่าฉันจะรู้แล้วล่ะว่าทำไมอแมนด้าถึงโชคดีจัง เธอมีเกือกม้านำโชคนี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว ทำไมฉันไม่เคยสังเกตเห็นมันมาก่อนเลยนะ มันต้องเป็นของฉัน เอเลน เธอทำอะไรของเธออะ ว้าว มัน work ด้วยแหละ สวัสดีจ้า เธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย ให้ฉันช่วยเธอเองนะ เธอต้องเจ็บหัวมากแน่เลย แต่เดี๋ยวมันก็คงโอเค เดี๋ยวก็หายแหละ โอ้ ขอโทษทีนะ ฉันแค่อยากโชคดีเหมือนเธอบ้างอะงั้นก็เอาไปเลยจ้า จริงเหรอจ้าขอบคุณมากเลยนะ แล้วของเธอล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีอีกเพียบเลย คราวนี้เราทั้งคู่ต้องโชคดีแน่นอน เธอขายมันอันละสิบเซนต์หรอ ใช่จ้ะ ธุรกิจเล็กๆของฉันเองน่ะ คุณเชื่อเรื่องความโชคดีและความโชคร้ายไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน